สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะพี่อัดมีกิจกรรมนะคะ ไปทำอาหารบ้านเพื่อน ไปเมาท์มอย แล้วก็อาจจะมีการ ไปเดินเล็กน้อยๆช่วงเย็นนะคะ วันนี้ทั้งวันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:30 นนะคะพี่อัดนัดกันก็ 10 โมงเช้านะคะ แล้วเราจะไปทำอาหารกัน แล้วก็เดี๋ยวมีเพื่อนมาที่บ้านเพื่อนของพัสการนะคะ เดี๋ยวตามพี่อัดไปเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ จะขับรถไปเรื่อยๆ แล้วก็คุยกันไปด้วยนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แดดนะคะ ดวงตะวันส่องตรงหน้าพี่อัดเลยนะ แล้วก็ เงียบด้วยวันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะไปทำงานกันแล้ว เพราะว่าตอนนี้ 9:30 นนะคะ พี่อัดจะขับรถไปบ้านเพื่อนประมาณสัก10 นาทีถึง 15 นาที ถ้ารถไม่เยอะนะคะ แต่คิดว่าช่วงนี้คงจะรถไม่เยอะเพราะว่าทุกคนทำงานนะคะ เดี๋ยวนั่งรถไปกับพี่อัดเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเพื่อนพี่พัสการนะคะ ไปกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาขึ้นรถแล้วรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ ที่นี่กฎหมายแรงมากค่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆขับรถให้ดูบรรยากาศรอบนอกไปด้วยระหว่างทางที่จะไปบ้านเพื่อนนะคะ บ้านเพื่อนของพี่อัด อยู่ที่อำเภอรีกามารีนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นค่ะ พี่อัดจะขับรถไปแล้วก็แนะนำเส้นทางด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เส้นทางนี้นะคะ จะออกไปสู่ถนนใหญ่ นะคะ ไปสู่ถนน ซังกะเม็กเซียนที่ก่อนจะเข้าทางด่วนนะคะ อันนี้เป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านของพี่อัดอยู่นะ เขาเรียกว่ากักเชนะคะ ถ้าเป็นหมู่บ้านเรียกว่ากักเช กักเชเหมือนกับคุ้มนะคะ คุ้มนั่นคุ้มนี่อะไรประมาณนี้แหละค่ะ รถไม่ค่อยมีเลยเพราะว่า ทุกคนไปทำงานนะคะวันนี้วันอังคารนะคะ9 โมง 9 โมงกว่าแล้วด้วย9 โมง 47 นาทีนะคะ คนก็เลยรถก็เลยไม่เยอะนะคะ อันนี้ถนนที่จะออกไปทางซ้ายมือขวามือของพี่อัดเนี่ยจะเข้าตัวเมืองนะคะส่วนซ้ายมือก็จะออกถนนใหญ่นะคะซึ่งจะผ่าน คอมเม็กเซียนนะคะคอมเม็กเซียนก็คือศูนย์การค้า ที่เป็นสถานที่ ตั้งร้านค้าทั่วไปนะคะร้านค้า ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่จุดศูนย์รวมอยู่ตรงนี้นะคะข้างหน้าของพี่อัดก็คือสติลนะคะที่ว่าเพิ่งเปิดใหม่ ที่จะเป็นหลังคาข้างหน้าสีขาวนะคะพี่อัดเคยพาไปเที่ยวแล้วเข้าไปดูได้เลยนะคะ ซังเตเจียนนี้จะมีป้ายเกี่ยวกับการจราจรเยอะมากนะคะ คนที่เรียนขับรถได้แล้วก็ มาสอบใบขับขี่อยู่ที่นี่เนี่ย รับรองได้ว่าจะเก่งนะคะเพราะว่า ซังเตเจียนนี่เป็นที่ราบสูงนะคะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าภูอ่ะเวลาถนนขับ ไปแล้วมันจะเป็นภูสูงๆนะคะเวลาเรียนขับรถเนี่ยจะยากนะคะถ้าคนไหนผ่านกฎจราจรหรือว่าเรียนขับนะคะอยู่ที่ซังเตเจียนเนี่ย ถ้าผ่านกฎแล้วนะคะรับรองได้ว่าจะเก่งทุกคนเลยนะคะเพราะว่า หลายคนนะคะบอกว่าซังเตเจียนเนี่ยผ่านกฎยากมากนะคะผ่านกฎจราจรยากมาก มีป้ายเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ถนนก็จะเล็กด้วย แล้วก็จะสูงด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะทางขวามือของพี่อาจจะเป็นคอมเม็กเซียนศูนย์การค้าซูเปอร์มาร์เก็ต เจียงคาสิโนนะคะแล้วก็ป้ายข้างหน้าสีเขียวก็จะออกถนน เขาเรียกอะไรนะ ถนน คือถนนทั่วไปอะนะคะแยกเส้นแล้วก็จะมีป้ายสีฟ้าคือทางด่วนนะคะส่วนทาง เส้นป้ายสีเขียวนี่ก็เรียกว่านาชั่นแนลนะคะ ตอนนี้พี่อัดก็จะขับออกไปนะคะแล้วก็จะออกถนนทางด่วนนะคะ เราจะไปทางเส้นทางเลอปุยนะคะ เดี๋ยวพี่อัดก็จะเลี้ยวขวาค่ะ พี่อัดจับเวลานะคะว่าไปถึงบ้านเพื่อนกี่นาทีเนาะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีรถเยอะ สังเกตนะคะว่าเห็นไหมมันเวลาขับออกไปตรงไหนก็จะเป็น เส้นทางที่ถนนสูงๆใหญ่หมดเลยนะคะ ตอนนี้รถทางซ้ายมือของพี่อัดจะเป็นรถกำยงใหญ่นะคะปล่อยให้เขาผ่านก่อนแล้วพี่อัดก็จะ ออกเส้นซ้ายมือนะคะ ตอนนี้เราก็ จะออกถนนทางด่วนแล้วนะคะ ให้ขับ70นะคะ70กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ รถก็จะแทรกเข้ามานะคะต้องระวัง รถทางซ้ายมือเขาก็จะแทรกเข้ามาหาเรานะคะให้เป็นเส้นทางวันเวย์นะคะ เส้นเดียว ตอนนี้พี่ก็เข้าถนนใหญ่คือเส้นทางด่วนนะคะทางด่วนนี้ไม่ได้เก็บเงินเนาะ กฎจราจรที่นี่แน่นมากนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ทำผิดกฎจราจรเนี่ย จะมีคะแนนนะคะคะแนน12คะแนนในใบขับขี่ของเรานะคะ ถ้าคนไหนหมดคะแนนโดนปรับนะคะ10 12คะแนนต้องไปสอบใบขับขี่ใหม่ซึ่งไม่มีใครอยากจะไปสอบใหม่นะคะก็เลยต้องแบบว่า <laughs> ทำตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อที่ไม่ต้องไปสอบใบขับขี่ใหม่นะมันยากนะคะอยู่ที่นี่ใครที่อยู่ในประเทศต่างประเทศเช่นฝรั่งเศสหรือว่า อยู่แถบยุโรปเนี่ย สอบใบขับขี่นี่ยากมากนะคะกว่าจะผ่านได้นี่ แทบจะแบบท้อแท้ไปเลยนะคะบางคนน่ะ ตอนนี้ก็รถเยอะเหมือนกันเนาะแต่ก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดแบบ ติดกันนะ แต่ก็ขับไป80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเส้นนี้ก็จะมีกาเมรานะคะกาเมราคือ กล้องจับความเร็วนะคะ ภาษาไทยเรียกอะไรแล้วอะ กาเมราคือกล้องจับความเร็วระยะทางที่เราขับนะคะก็จะกำหนดให้เราจุดไหนจุดไหนขับเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเพราะว่าจุดที่เขาติดกาเมราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดที่อันตรายนะคะอย่างเช่นเข้าอุโมงค์ทางโค้งอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งข้างหน้าของพี่อัดอีกประมาณไม่เยอะนะคะก็จะมี กล้องที่จับ ความเร็วนะคะมันจะเป็นทางเข้าอุโมงค์อะค่ะ ตอนนี้พี่อัดก็จะเข้าอุโมงค์พี่อัดก็จะลดความเร็วลงเหลือ70กิโลเมตรนะคะ ข้างหน้านะคะเพื่อนๆก็จะเป็นอุโมงค์นะคะอุโมงค์เป็นสะพานที่เชื่อมโยงระหว่างฝั่งซ้ายกับขวานะคะพี่อัดก็จะขับอยู่ในระยะ 60-62 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับช้าๆนะคะเส้นนี้พี่อัดจะจับเส้นนี้เพราะว่าจะมีทางแยกนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าอุโมงค์แล้วนะคะอุโมงค์ไม่ได้ยาวมากนะคะข้างใน เห็นไหมคะป้าย70นะคะซึ่งเป็นความเร็วที่จำกัดนะคะ โอเคตอนนี้พี่อัดก็จะเร่งความเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่า เราอยู่เส้นขวามือนะคะ โอเคค่ะตอนนี้พี่บัตรผ่านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพี่อัดก็ออกจากทางด่วนแล้วนะคะก็จะมุ่งหน้าไป หมู่บ้านรีกามารีนะคะนี่ก็จะเข้าในตัว อำเภอนะคะ10 นาทีผ่านไปนะคะพี่อัดขับมาถึงตัวอำเภอ รีกามารีแต่ว่ายังไม่ถึงบ้านเพื่อนนะคะกะไว้ว่า อีกสักประมาณ 5-6 นาทีนะคะก็ประมาณสัก ถ้ารถไม่เยอะก็ประมาณสัก 15-16 นาทีนี่แหละค่ะ แต่ถ้ามีรถเยอะก็ ประมาณสัก 20 นาทีได้นะคะแต่วันนี้รถน้อยนะคะ ตอนนี้นะคะพี่กำลังจะเข้าไปในหมู่บ้านรีกามารีนะคะ จะเป็นตัวเมืองนะคะ ตัวอำเภอค่ะ ตัวอำเภอเล็กๆนะคะ มีโบสถ์ข้างหน้านะคะ โบสถ์เก่าแก่ แล้วก็จะมีร้านค้านะคะ เสียงนาฬิกาเสียงระฆังนะคะ นี่นะคะจุดในตัวอำเภอนะคะ แล้วก็จะมี แมรี่นะคะ คืออำเภอนะคะ อยู่ข้างขวามือพี่อัดเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถฝั่งซ้าย พี่อัดใกล้จะถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะ เรานัดกัน 10 โมงนะคะพี่อัดก็ต้องมาให้ตรงเวลาค่ะ อยู่ที่เมืองซังเอเจียนนี่ไฟแดงเยอะมากเลยนะคะ และจุดสำคัญนะคะ คือเวลาเราขับรถเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ถ้ามี คนเดินบนฟุตบาทนะคะ วางเท้าลงบนถนนนะคะ เมื่อไหร่นะคะ เราจะต้องหยุด ให้เขาเนี่ย ผ่านไปก่อนนะคะ สำคัญที่สุดเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่เอาขาลงบนถนนเนี่ยคือต้องหยุดเลยนะคะ ให้เขาได้ผ่านไปค่ะ ตอนนี้พี่อัดก็จะถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าไปใน จุดบ้านของเขานะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเข้าไปจอดในลานจอดรถนะคะ ซึ่งมีรถรอเข้าเหมือนกันพี่อัดก็จะฉวยโอกาสเข้าไปพร้อมกับเขาเลยนะคะ โดยไม่ต้องเปิดกด ฉวยโอกาสตามเข้าไปเลย โอเค นี่นะคะ parking จอดรถในอพาร์ตเมนต์นะคะพี่อัดก็จะจอดตรงนี้เลยค่ะ จอดใกล้ๆรถคันใหญ่นี่แหละ โอเคค่ะเพื่อนๆถึงแล้ว ตอนนี้นะคะพี่อัดก็มาถึงลานจอดรถแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อัดก็จะไปกดกริ่งเรียกเพื่อนให้มาเปิดประตูนะคะ ซึ่งจะมีกดรหัส บอกชื่อแล้วเราก็กดหมายเลขนะคะ เดี๋ยวตามพี่อัดไปเลยค่ะ อากาศดีๆนะคะเพื่อนๆดู นี่นะคะ นี่นะคะบริเวณอพาร์ตเมนต์เขานะคะ เดี๋ยวพี่อาจจะเดินไป ตรง ประตูนู้นนะคะแล้วก็จะกดรหัส เรียกเปิดประตูนะคะ ชื่อมาดามม่วนนะ กดเรียกเลยค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ สงสัยไม่อยู่บ้านหรือเปล่า <laughs> หรือว่าอยู่ในห้องน้ำ เดี๋ยวเรียกใหม่ ขอบคุณค่ะแม็กซี่เดี๋ยวเราเข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะอพาร์ตเมนต์ของเขาจะมีประตูชั้นนู้น ตู้ไปรษณีย์นะคะแล้วก็จะมีทางเข้าอีกช่องทางหนึ่งนะคะมืดเดี๋ยวพี่อาจจะเปิดไฟนะคะ เปิดไฟตรงนี้ ไฟเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่อาจเดินขึ้นบันไดเขาอยู่ชั้นแรกเลยนะคะ เป็นบันไดขั้นตอนแบบนี้เนาะ เสียงดังเลยนะคะเพื่อนพี่อัด เดี๋ยวเราจะไปสวัสดีเขานะคะ Coucou, il y a quelqu'un? Il y a pas quelqu'un? Bonjour. Bonjour Pascal. Bonjour, bonjour.
Bonjour, bonjour.
<laughs> Ah, bisous, bisous, attends. ค่ะตอนนี้นะคะพี่อัดก็มาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะเดี๋ยว เราจะมาทำกับข้าวกันนะคะพี่อัดขอวางของแป๊บนึงนะคะขนมตัวนี้เพื่อนพี่เขาก็ทำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะยังอุ่นๆอยู่เลยเป็นขนม ที่ผสม ครีมแล้วก็แป้งนะคะคล้ายๆกับขนมเค้กชนิดหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีผลไม้ประดับอยู่ในส่วนผสมของขนมนะคะ ตอนนี้เรากำลังอุ่นอาหารเที่ยงกันนะคะเพื่อนๆ พี่ เห็นแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆดูด้วยนะ มีมันฝรั่งมีผักหลายอย่างนะคะกำลังอุ่น C'est quoi ça?
Ça, c'est un flan aux œufs.
Un flan, d'accord.
Mais on le fera une fois. On le fera toutes les deux, d'accord?
Tu mets pas au four, non?
Non, bon, ah bah, il y en a qui mettent au four, moi je vais à la cocotte.
Ah, d'accord.
Je mets à la cocotte.
อันนี้ก็เป็นขนมนะคะ
Voilà.
เป็นคล้ายๆกับสังขยาเนาะ สังขยานม
Autrement, tu peux mettre au four, hein.
Bon.
อันนี้ก็เป็นถุง ขนมที่พี่อัดเอามาต้อนรับเขานะคะ เป็นช็อกโกแลตข้างในค่ะ ตอนนี้นะคะพี่อัดก็อยู่บ้านพัสการนะคะ แล้วก็ทำอาหารด้วยกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะรอเพื่อนนาดินมาตอน 12 โมงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเที่ยงกันนะคะ แล้วไปดูว่ามีอาหารอะไรบ้าง แล้ว cet après-midi ก็คือตอนบ่ายเราจะทำกิจกรรมอะไรเดี๋ยวคอยไปติดตามกันนะคะ อันนี้เป็นหัวชิโกลี่นะคะ ถ้าภาษาฝรั่งก็จะเรียกว่า endive นะคะ เป็นหัวผักกาดที่เป็นหน่อขุดจากทรายนะคะ เดี๋ยวเราจะทำสลัดอันนี้กันค่ะเพื่อนพี่ก็กำลังเตรียมนะคะ น้ำซอสด้วย เดี๋ยวจะใส่อะไรมั่ง เดี๋ยว รอดูนะคะ จะมี มัสตาร์ดนะคะ ภาษาฝรั่งเรียกว่า moutarde นะคะ แล้วก็จะเป็น
Sel,
เกลือ du sel นะคะ
sel, poivre,
แล้วก็ poivre Tu peux parler français อ่ะพาสกาล
sel, poivre, vinaigre, balsamique.
น้ำส้มสีดำนะคะ Comment fabrique avec le raisin, non? Ou le
Bon, je sais pas. Oui, ça va comme une sorte de raisin, je sais pas trop.
je sais pas. Ouais, pour la raisin.
Vinaigre, je sais pas trop. Faut demander à ma soeur, parce qu'en France.
D'accord.
Non, ça fait comme il y a une mer, je crois. On dit comme une mer. Ma soeur, elle le fait. C'est-à-dire, il faut avoir une mer, tu mets dans une biche, et après tu rajoutes du vin, et ça fait le vinaigre.
D'accord. Ça vinaigre.
Voilà. Et ça, c'est
แล้วก็ ใส่น้ำมัน colza colza c'est l'huile de colza
colza, sésame,
มีงาด้วย
olive
แล้วก็ผล olive
et pépins de courge.
Pépins de courge c'est quoi? C'est pas
Tu sais, les courges, quand tu fais la soupe,
Ah, les courges อ่ะ d'accord
c'est du pépin qui en machine.
courges d'accord มันเหมือน น้ำฟักทองนะคะ นี่ก็ใส่ลงไปผสมเป็นน้ำสลัดค่ะ ง่ายๆนะคะ นี่ก็คือน้ำสลัดของคนฝรั่งจะไม่มีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ผสมให้เข้ากัน จะมีรสเค็มหอม แล้วก็หอมน้ำมันนะคะ แล้วก็ปัวคือพริกไทย
On coupera après.
หัวสลัดอันนี้เราจะล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะใส่ถุงมิดชิดมานะคะ ให้เรา สะดวกในการใช้โดยไม่ต้องล้างน้ำให้มันเปียกนะคะ จะมีหอมแดง échalote นะคะ หั่นซอยเล็กๆ สลัด homemade ตอนนี้เราจะใส่ échalote หรือว่าหอมแดงลงไปนะคะ ซอยเล็กๆอย่างนี้นะคะ อาหารทำเองอยู่บ้านก็ง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนฝรั่งเนาะ ผสมให้เข้ากัน
Voilà, on mettra qu'après les endives, parce qu'après ça les.
Il y a petite tomate cerise, non? Non?
Tomate cerise, on va en prendre à l'apéritif.
Ok.
Parce que je vais chercher du vin blanc.
อ่า
Et on va boire l'apéro.
โอเค <laughs> เดี๋ยวเราจะดื่มเหล้าขาวกันนะคะเพื่อนๆ l'apéro l'apéro แปลว่า
Ah, eh oh, hein.
เขาเรียกว่า apéritif นะคะ l'apéro หรือว่า apéritif นะคะ ทุกอย่างก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นผล olive ดองนะคะพี่อัดชอบมากเลยนะคะ เราจะกินเป็น l'apéro นะคะ ก็เหมือน apéritif หรือว่า entrée หรือว่าก่อนจะทานอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินอันนี้ แล้วก็กินสลัด แล้วก็จะมีอาหารต่อๆไป นี่คือวิธีการทานอาหารของคนฝรั่งนะคะ ตรงนี้เป็นบานกงนะคะ ก็เป็นระเบียงที่อพาร์ตมองของเพื่อนอยู่ชั้นที่2นะคะ ขนาดนี้เป็นเวลาเที่ยงค่ะเพื่อนๆ olive หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ Je peux prendre?
Vas-y, vas-y.
ขอชิมค่ะหน้าตาอร่อยพี่อัดชอบ ฝรั่งนิยมทานนะ นี่ก็เป็นมะเขือเทศเชอรี่ทำงานค่ะทำงานนะคะ เพื่อนพี่ก็ใจดีมากเลยนะคะปัสการนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมนะคะ อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะทานข้าวด้วยกันกับปัสการแล้วก็นาดินนะคะ เดี๋ยวรอนาดินมา 12 โมงนะคะ ตอนนี้เรารออยู่นะคะ เดี๋ยวไปทานอาหารด้วยกันค่ะ Vin blanc นะคะ คือเหล้าไวน์ขาวนะ จะทานเป็น apéritif นะคะ l'apéro นะคะ Bergerac.
J'ai plus rien dans le frigo, je vais faire deux ou trois coups.
Merci.
Merci bien.
Chin chin.
Chine.
Chine.
Chin นาดินชินชิน
Chin chin.
Allez, à nous.
À nous, hein.
Bien, allez. C'est bon?
Ça fait pas du bien tout ça? Ça fait du bien ça.
Ça fait du bien, ouais.
Au moins.
T'as faim, <laughs> Nadine.
Hein?
C'est pour ça. Je vois son visage.
Ah oui. J'ai pas mangé, hein, hier.
C'est normal, ouais.
Hein.
Merci, Pascal.
Ah bah c'est sûr. À manger.
Bon appétit, les filles.
Bon appétit les filles.
Mmh.
Moi, j'ai pris.
C'est comme des flancs dedans.
Oui, c'est ça. Je fais comme une pâte à crêpes épaisse.
Ouais.
Tu mets 200 grammes de farine, je crois. 150 grammes de sucre, 2 œufs, un litre de lait.
หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะคะพี่อัดก็มาเดินกับเพื่อนค่ะ ตอนนี้เราเดิน ขึ้นไปข้างบนเหนื่อยนะคะ เพราะว่าเป็นที่ราบสูงค่ะ ข้างหลังพี่อัดนะคะ ก็เป็นที่ราบต่ำเห็นหรือยัง เดินมาจากตรงนู้น แล้วก็เดินขึ้น ข้างบนแบบนี้นะคะ วันนี้อากาศร้อนมาก 24 องศานะคะ ร้อนแล้วก็มีลมด้วย แต่ว่า โอเคเลยชอบค่ะ เดี๋ยวเดินตามพี่อัดไปเลยนะคะ ตรงนี้เราเคยมาครั้งหนึ่งนะคะ เป็น ภูที่ทับถมจากมูลจากขี้ถ่านหินนะคะ ที่อยู่ใน ริกามารี ตอนนี้เดินเหนื่อยมาก เพราะมันขึ้นที่สูงนะคะ โอเค เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินช้าๆค่ะ ทางขึ้นพี่อัดเดินขึ้นมาเนาะ วูลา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  ผ่านบ้านคน หลังบ้านมีสวน แล้วก็จะขึ้นบันไดอีกนะคะ